สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับกี้ที่ช่อง XS Channel อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆ คะวันนี้นะคะ มีของนะคะส่งมาให้กี้ได้ลองใช้อีกแล้วค่ะเพื่อนๆซึ่งเจ้าของสิ่งนี้นะคะเพื่อนถูกส่งมาจากทางร้านพีสเก็ตค่ะพีสเก็ตนะคะเพื่อนเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมองหานะคะสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้ากี้แนะนำพีสเก็ตค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะพีสเก็ตเขาส่งของมาให้กี้นะคะก็คือกล่องนี้เลยค่ะเพื่อนนี่เลยค่ะตัวนี้นะคะเพื่อนมันจะเป็น electric นะคะ roller skate ค่ะหรือว่ารองเท้าสเก็ตนั่นเองค่ะตัวนี้จะเป็นแบรนด์ RollWalk ค่ะเพื่อนรุ่น eRW3 ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่า electric นะคะ roller skate นะคะหรือว่ารองเท้าสเก็ตไฟฟ้านะคะจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะดำมาดูสิ่งนี้กันก่อนค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเจ้าสิ่งนี้เลยนะคะในเซตค่ะเขาให้อุปกรณ์ safety มาด้วยค่ะเพื่อนๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะอุปกรณ์ safety ที่เขาให้มานะคะจะมีสนับเข่าสนับศอกแล้วก็ถุงมือค่ะเพื่อนๆถูกใจกี้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ากี้นะคะเป็นสาย safety เป็นสายความปลอดภัยนะคะมาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาของรองเท้าสเก็ตไฟฟ้านะคะจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆเปิดกันเลยค่ะ เปิดมานะคะเพื่อนเราก็เจอกับคู่มือนะคะเพื่อนซึ่งเราน่าจะอ่านกันเป็นประจำกันอยู่แล้วนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นรองเท้าสเก็ตนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะเริ่มจากอันแรกค่ะเพื่อนๆอุปกรณ์ที่ให้มานะคะจะเป็นตัวรีโมทค่ะเพื่อนๆตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะตัวรีโมทค่ะเพื่อนๆเหมือนกับรีโมทสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะคะที่กี้ใช้อยู่นะคะก็จะมีปุ่ม power นะคะปุ่มเปลี่ยนเกียร์นะคะตรงปุ่ม speed นี้นะคะด้านข้างนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลังหรือว่าเบรกนะคะเพื่อนๆหน้าจอมีด้วยนะคะเหมือนกับ รีโมทสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่กี้ใช้เลยค่ะอุปกรณ์นะคะต่อไปนะคะจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะคะจะเป็นแบบ2หัวค่ะเพื่อนๆชาร์จพร้อมกันได้เลยนะคะนี่เลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ต่อไปนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นตัวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นตัว รองเท้าสเก็ตแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้านะคะเพื่อนจะเป็นล้อคู่แบบนี้นะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นล้อ เป็นมอเตอร์นะคะขับเคลื่อนด้านหลังนะคะรูปทรงนะคะเพื่อนเหมือนรองเท้าสเก็ตทั่วไปเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะจะเหมือนกันเลยนะคะส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะเพื่อนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะใกล้ๆนี้นะคะเพื่อนจะเป็นปุ่ม power ค่ะเพื่อนๆส่วนด้านข้างนี้นะคะจะเป็นจุดชาร์จค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนรูปร่างจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสเปคของเขากันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะเพื่อนๆว่า RollWalk นะคะ รุ่น eRW3 นี้นะคะ เป็นรองเท้าสเก็ตไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเจ้ารองเท้าสเก็ตไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างนี้นะคะเพื่อนๆขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์หลังค่ะ มีกำลังขับมอเตอร์นะคะ อยู่ที่ข้างละ 400 วัตต์ค่ะ สามารถทำความเร็วนะคะ ได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างค่ะเพื่อนๆ แบตเตอรี่นะคะมีความจุนะคะ ข้างละ 3.2 แอมป์อค่ะเพื่อนๆ สามารถทำระยะทางนะคะ ต่อ 1 การชาร์จนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20-25 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งระยะทางนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ใช้เส้นทางที่เราใช้รวมไปถึงความเร็วที่เราใช้ด้วยนะคะ มาที่ขนาดล้อของเจ้า RollWalk eRW3 กันค่ะ ขนาดล้ออยู่ที่ 70 มิลค่ะ น้ำหนักนะคะของรองเท้าแต่ละข้างนะคะ หนักอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัมค่ะ และเจ้า RollWalk eRW3 นี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักนะคะของผู้ใช้นะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่ 100 กิโลกรัมค่ะ ตัวโรลเลอร์สเก็ตนะคะทำจากวัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ยังสามารถใส่กับรองเท้านะคะ ได้หลายขนาดเลยนะคะ เพื่อนตั้งแต่ไซส์ 240 ถึง 310 มิลค่ะ สเปคของ RollWalk eRW3 ก็มีประมาณนี้ค่ะ เจ้า RollWalk นะคะเพื่อนเขาขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ค่ะ ซึ่งจะเป็นมอเตอร์หลังนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนนี่เลยนะคะ แล้วก็ RollWalk เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะเหมือนกับโรลเลอร์สเก็ตทั่วๆไปค่ะเพื่อนเพียงแต่ว่าจะไม่มีรองเท้ามาให้นะคะ เพื่อนๆต้องหารองเท้าผ้าใบมาเองนะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเดี๋ยวกี้สาธิตให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่รองเท้านะคะเพื่อนๆใส่ไปอย่างนี้นะคะ มันจะมีสายรัดนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เราก็ใส่สายรัดนะคะเพื่อนๆคือรัดให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆรัดให้แน่นนะคะ ให้มั่นใจนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ด้านหลังนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ ให้มั่นใจนะคะ ให้รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกี้ไปใส่อีกข้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ ไปค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะคะก่อนอื่นค่ะเพื่อนเปิดรีโมทก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนกี้เซตไว้ที่เกียร์1นะคะเพื่อนเอาแบบเบาๆก่อนนะคะวันนี้นะคะและที่สำคัญเลยค่ะเพื่อนอุปกรณ์ safety สำคัญค่ะอย่างน้อยมีหมวกกันน็อก1ใบก็ยังดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะเพื่อนที่กี้เล่นมานะคะสนุกมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้า eRW3 นี้นะคะกี้เป็นมือใหม่ค่ะเพื่อนกี้ต้องใช้เวลานะคะในการสร้างความคุ้นเคยกับเขาก่อนค่ะแต่กี้ค่ะเพื่อนสอบถามเทคนิคจากทีมงานมาแล้วค่ะทีมงานนะคะเขาให้เทคนิคกี้มาแล้วค่ะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางขานะคะเพื่อนการ control นะคะเดี๋ยวกี้นะคะขอตัวไปซุ่มซ้อมก่อนค่ะเพื่อนถ้ากี้เก่งแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวกี้จะไปเอาออกทริปนะคะยาวๆค่ะเพื่อนแล้วกี้จะเอาข้อมูลนะคะมาแชร์กับเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะคะระยะทางนะคะแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะคะว่าหลังจากที่ใช้แล้วนะคะเป็นยังไงค่ะเพื่อนวันนี้นะคะกี้คงต้องขอตัวไปซุ่มซ้อมต่อก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจนะคะเจ้า roller นะคะ eRW3 นะคะสามารถทักไปสอบถามกับทางพี่สเก็ตได้เลยค่ะวันนี้นะคะขอตัวไปซุ่มซ้อมต่อก่อนค่ะบ๊ายบาย